สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะ เกี่ยวกับเนื้อหาในตอนล่าสุดหนึ่งหนึ่งประเด็นนะว่า การที่ล่าสุดนามินั้นเหมือนจะถูกจับตัวไปเนี่ย มันจะเป็นเรื่องราวที่ว่าในตอนนั้น คนที่จับตัวนามิไปแล้วก็มีการเคลื่อนไหว มันจะมีความเกี่ยวข้องกับชายผู้มีรอยแผลไฟไหม้หรือเปล่า เพราะว่าอย่าลืมนะว่าก่อนหน้านี้ มันมีเบาะแสสำคัญที่อาจารย์โอดาทิ้งปมปริศนาไว้นะว่ากัปตันคิดเขานั้นกำลังจะเดินทางไปหาชายผู้มีรอยแผลไฟไหม้ และสถานที่ที่กัปตันคิดนั้นเดินทางไปเนี่ยนั่นก็คือเกาะคนยักษ์เอลบาฟแต่ว่าเขานั้นก็ดันถูกชายนั้นจัดการซะก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ในตอนนี้มันน่าสนใจนะว่าชายผู้มีรอยแผลไฟไหม้เขานั้นจะอาศัยอยู่ที่เอลบาฟหรือเปล่า และแถมก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่เอลบาฟมันมีเงาปริศนาที่ล่อกลุ่มหมวกฟางมาที่นั่นซึ่งนั่นก็น่าสนใจนะคนคนนั้นจะเป็นคนที่พาตัวนามินั้นไปยังห้องเลโก้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นเนี่ยนั่นก็เท่ากับว่าคนที่ลักพาตัวกลุ่มหมวกฟางและซันนี่และก็นามินั้นไปยังห้องเลโก้เนี่ยมันมีโอกาสสูงมากที่คนคนนั้นจะเป็นเงาปริศนาก่อนหน้านี้ที่ล่อคอยกลุ่มหมวกฟางและเงาปริศนานั้นก็จะมีประเด็นที่ว่าเขาเนี่ยดันไปมีเงาแล้วก็ผ้าคลุมที่มันคล้ายกับชิกิแล้วก็ดันเป็นเงาที่เหมือนคนที่นั่งดื่มคอคัส มันก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้มันน่าสนใจว่าคนคนนั้นจะเป็นชิกิที่มีบทบาทในเนื้อเรื่องหลักหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเกิดเป็นชิกิเนี่ยนามีนี่ก็ไม่น่าจะอยู่ในห้องเลโก้อะไรแบบนั้นแต่มันน่าจะเป็นเกาะลอยฟ้าหรือว่าเรือลอยได้ที่เป็นความสามารถของชิกิอะไรแบบนี้ซะมากกว่าผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดคนที่พาตัวนามีไปเนี่ยเป็นเงาปริศนาที่นั่งดื่มคอคัสคนคนนั้นก็น่าจะมีโอกาสมากกว่าที่เขาจะเป็นหนึ่งในอดีตลูกเรือของโรเจอร์เพราะว่าถ้าเกิดเป็นแบบนั้นก็จะไม่น่าแปลกใจที่เขาเนี่ยจะรอคอยการมาของกลุ่มหมวกฟางที่เอลบาฟเพราะว่ากลุ่มโรเจอร์นั้นไปที่ลาฟเทลไวเกินไปก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ยทำได้แค่หัวเราะแล้วก็ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนคนนั้นนั้นรู้นะว่าลูฟี่เขานั้นเป็นเทพนิกาแล้วก็เป็นจอบอที่กลับมาเนี่ยบอกกับเรื่องราวที่ว่าเอลบาฟพวกเขานั้นคือชนเผ่าที่บูชาเทพดวงอาทิตย์ มันก็จะไม่น่าแปลกใจเลยที่กลุ่มโรเจอร์จะไปอยู่ที่เอลบาฟเพื่อรอคอยเทพนิกาแล้วก็จอบอที่กลับมาและถ้าเกิดว่าเรื่องราวที่ว่าคนที่มีรอยแผลไฟไหม้กับเงาปริศนาที่รอคอยกลุ่มหมวกฟางอยู่ที่เอลบาฟพวกเขานั้นเป็นคนเดียวขึ้นมานั่นก็หมายความว่าเขาเนี่ยก็จะมีโอกาสสูงมากที่จะเป็นตัวการในตอนล่าสุด เพราะว่าการที่จู่ๆดอลลี่และก็โบกี้พวกเขานั้นมารับกลุ่มหมวกฟางนั้นไปที่เอลบาฟในตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยแล้วก็เฉลยนะว่าพวกเขาทำแบบนั้นไปทำไมแล้วก็มีเหตุผลอะไรกันแน่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวพวกนี้เนี่ยมีเงาปริศนาแล้วก็ชายผู้มีรอยแผลไฟไหม้นั่งอยู่เบื้องหลังเนี่ยมันก็จะน่าสนใจนะว่าทำไมเขาถึงต้องเฝ้ารอกลุ่มหมวกฟางนั้นมาที่เอลบาฟจนขนาดที่ว่าเขาเนี่ยต้องบอกให้ดอลลี่และก็โบกี้ไปรับตัวกลุ่มหมวกฟางนั้นมายังเอลบาฟทันทีซึ่งนั่นก็อาจจะหมายความว่าที่เอลบาฟในปัจจุบันเนี่ยมันมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นแล้วก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นก็เป็นได้ และนี่ก็ยังน่าสนใจนะว่าถ้าเกิดคนคนนั้นเป็นอดีตลูกเรือของกลุ่มโรเจอร์ขึ้นมาเนี่ยเขานั้นจะเป็นใครในกลุ่มโรเจอร์จะเป็นสคอปเปอร์กาบันหรือว่าคนอื่นที่มีบทบาทในกลุ่มโรเจอร์หรือเปล่า เพราะว่ากลุ่มโรเจอร์ในอดีตเนี่ยเรื่องราวเกี่ยวกับผลปีศาจเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการแพร่หลายมากนักมันก็เลยทำให้เราได้เห็นว่ากลุ่มโรเจอร์พวกเขานั้นไม่มีใครที่ใช้ผลปีศาจเลยสักคนแต่ว่าเรื่องราวผ่านมาหลายปีมันก็ไม่แน่นะว่ากลุ่มโรเจอร์อาจจะมีคนที่กินผลปีศาจเลโก้เข้าไปก็เลยทำให้ในตอนล่าสุดนามินั้นอยู่ในห้องเลโก้ซึ่งมันอาจจะมาจากพลังผลปีศาจของคนปริศนาเขาเป็นได้หรือแม้กระทั่งบ้านหลังนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นบ้านตุ๊กตาของเผ่าคนยักษ์ที่นำมาให้นามินั้นอยู่ชั่วคราวก็เป็นได้นะฮะ และถ้าเกิดว่าคนคนนั้นคือเงาปริศนาคนที่มีรอยแผลไฟไหม้แล้วก็เป็นหนึ่งในลูกเรือของกลุ่มโรเจอร์เนี่ยมันก็จะมีโอกาสสูงมากที่คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ครอบครองโรดโพเนกลีฟก้อนสุดท้าย เพราะว่าด้วยความที่ว่ากัปตันคิดการที่เขานั้นตามหาคนที่มีรอยแผลไฟไหม้เนี่ยมันก็จะมีโอกาสสูงมากที่คนคนนั้นอาจจะเป็นผู้ที่ครอบครองหนึ่งในโรดโพเนกลีฟเพราะว่าโลกวันพีซในปัจจุบันหลังจากที่เวกาพังเขานั้นประกาศเกี่ยวกับหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าแล้วก็สมบัติและวันพีซออกไปเนี่ยมันก็จะมีโอกาสสูงมากที่เอลบาฟมันอาจจะเป็นที่ตั้งของโรดโพเนกลีฟก้อนสุดท้าย และนั่นก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่ว่าคนที่จับตัวนามิไปเนี่ยอาจจะเป็นลูกเรือโรเจอร์ที่มีโรดโพเนกลีฟก้อนสุดท้ายก็เป็นได้เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็จะหมายความว่าหลังจากนี้เนี่ยกลุ่มหมวกฟางนั้นก็จะมีโรดโพเนกลีฟครบสี่ก้อนแต่ว่าก็แน่นอนนะว่าเรื่องราวมันไม่น่าจะง่ายขนาดนั้น เพราะว่าถ้าเกิดเรื่องราวนั้นเป็นแบบนั้นจริงนั่นก็หมายความว่าในศึกเอลบาฟมันจะต้องมีศึกใหญ่ในการแย่งชิงโรดโพเนกลีฟก้อนสุดท้ายเพราะว่าการที่กลุ่มหมวกฟางนั้นจะได้โรดโพเนกลีฟก้อนสุดท้ายมาเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ง่ายได้ขนาดที่ว่ามีคนคนหนึ่งจู่ๆก็พาตัวกลุ่มหมวกฟางมามอบโรดโพเนกลีฟให้ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นจากเนื้อหาในตอนล่าสุดมันก็อาจจะเป็นการปูไปสู่เรื่องราวชายปริศนาชายผู้มีรอยแผลไฟไหม้แล้วก็หนึ่งในลูกเรือของโรเจอร์ที่เขาเนี่ยอาจจะเป็นผู้ที่ครอบครองโรดโพเนกลีฟก้อนสุดท้ายก็เป็นได้เพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอดูแล้วก็รอลุ้นกันนะว่าคนที่พาตัวนามิและกลุ่มหมวกฟางไปเนี่ยจะเป็นคนปริศนาชายผู้มีรอยแผลไฟไหม้แล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับโรดโพเนกลีฟหรือเปล่ายังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ